สวัสดีครับ หลังจากที่เราปลูกองุ่นไปได้ 5 วันนะครับ วันนั้นมันตูมๆอยู่นะครับ วันนี้วันที่ 5 เห็นก็ครับองุ่นเริ่มแตกยอด อันนี้แตกยอดมา 2 ยอดนะครับ ยอดนี้ก็ยอดนี้ลุงกรจะต้องเลือกเอาไว้ยอดเดียวนะครับ ลุงกรจะรอดูก่อนนะครับ ว่ายอดไหนจะสมบูรณ์ที่สุดลุงกรจะเอายอดนั้นไว้นะแค่ยอดเดียวให้มันเป็นลำขึ้นไปนะครับ ก็ใครที่ตามลุงกรบัตตันนะครับสำหรับการปลูกองุ่นที่ลุงกรขยายพันธุ์เองโดยวิธีการควบแน่นเนี่ยนะครับ อันนี้ ตัดกิ่งไปจำเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายว่ามันสามารถที่จะปลูกได้ลุงกรจะทดลองปลูกในถังซีเมนต์นะครับ ซึ่งเป็นถังซีเมนต์ปิดมีก้นนะครับ แล้วก็เจาะรูเนี่ยนะครับ หลายคนถามว่า ดินเนี่ยใจดินอย่างลุงกรไม่ได้ซื้อดินนะครับ ดินนี่ก็เป็นดินนาบ้านลุงกรเนี่ยแหละครับ ดินในนาเนี่ยแหละครับ แล้วก็ลุงกรผสมกับแกลบแล้วก็บะป๊าวซับบะป๊าวซับนี่จะเป็นท่อนใหญ่ๆอีเลยนะ เพราะว่าองุ่นเนี่ยเปิ้นต้องการความโปร่งนะครับ เปิ้นบ่ได้ต้องการให้ดินมันแน่น เวลาหดน้ำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยองุ่นมันจะต้อง น้ำที่ผ่านลงไปนะมันจะสามารถรักษาความชื้นแต่ว่าบ่ให้มันขังนะซึ่งมันระบายได้นะครับเนาะเวลาวางถังเนี่ยนะครับสำหรับคนที่ปลูกองุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับ เวลาคุณวางถังเนี่ยนะครับ พยายามให้มันลิงให้มันเงี่ยงนะครับให้รูมันเนี่ย เอียงนิดนึงเวลาปลูก เวลาเราหดน้ำนะครับ ก็คือมันน้ำมันไหลออกมาได้ง่ายนะครับเนาะนี่ครับ อายุ 5 วัน เดี๋ยวลุงกรจะพาไปดูต้นแม่พันธุ์มันนะครับ ที่ลุงกรเอามาปลูกแล้วก็ลอง เอาไปปักชำเนี่ยครับว่าเป็นต้นใดนะครับเนาะ นี่แหละครับ ต้นแม่พันธุ์ของมันครับ ต้นนี้ครับลุงกร ตัดกิ่งมันไปปักชำนะครับ เนื่องจากว่ามันออกมาหลายกิ่งนะครับเนาะลุงกรก็เอา กิ่งหนึ่งอะครับไปตัดแทนที่จะเอาไปทิ้ง ลุงกรบัดทิ้งนะครับลุงกรก็ลองเอาไปปักชำแบบควบแน่นผลปรากฏว่า มันมีฮากขึ้นลุงกรครับมันโตขึ้นมาลุงกรก็ไปปลูกอย่างที่โชว์ให้เห็นตะเกียนะครับ อ๋ออันนี้เป็นอย่างหนึ่งก็คือวิธีการทำค้างง่ายๆของลุงกรนะครับลุงกรก็ใช้ไม้ไผ่แต่ต้องใช้ไม้ไผ่ที่มันลำแก่ๆนะครับ มันจะทำให้อดทนนะครับเนาะแล้วเป็นการปลูกแบบไม่ได้อยู่ในโรงเรือนนะครับลุงกร ทดลองปลูกแบบว่าไม่มีโรงเรือนนะครับ ปลูกง่าย ๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้เป็นองุ่นของลุงกรที่ สวนเกษตรง่ายๆ by ลุงกรร้านกาแฟทำทำคอฟฟี่หลักกิโลเมตรที่ 30 ของตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับใครอยากเห็นก็ลองดูนะครับ ลองมาดูเนาะลุงกรทดลองปลูกแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าลุงกรจะปลูกอยู่ประมาณ 50 ต้นนะครับ ตอนนี้ลุงกรได้ 3 ต้น แล้วก็จะใช้วิธีการขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวลุงกรมีพื้นที่แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันสามารถขยายพันธุ์และปักชำขยายพันธุ์ได้จริง ปลูกได้จริง อย่างต้นที่เราทดลองจะปลูกตะกี้นะครับ ลองดูสัก 2-3 เดือนนะครับ ถ้ามันทำได้จริงลุงกรก็จะขยายพันธุ์ แล้วก็ทำเป็นสวนองุ่นเล็ก ๆ เอาไว้ให้หลานบ่าวนะครับเนาะมาติดตามกันนะครับว่า องุ่นของลุงกรนะครับ จากคนที่บ่เคยปลูกเลย ที่เจียงใหม่นี่นะครับ ว่าลุงกรจะทำได้ก่อนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ งานเกษตรแม่โจ้ ปี 2566 นะครับ ที่เปิ้นเอา พันธุ์องุ่นมาขาย ลุงกรก็ได้มานะครับ อันนี้ลุงกรบอกก่อนนะครับ ลุงกรได้พันธุ์องุ่นต้นตอแบบขุดล้อมมานะครับเนาะ เนี่ยครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ว่าลุงกรจะทดลองประสบความสำเร็จก่อนะครับ และจะมีหน่วยองุ่นที่ร้านทำทำคอฟฟี่ให้ดูก่อนะครับ สวัสดีครับ